ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ MJ มินนี่ and จีโน่ นะครับวันนี้ก็มีภารกิจการถ่ายน้ำมันเครื่องรถ Toyota Vigo D4D นะครับเครื่อง 3,000 นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ครับก็ต้องมีชุดประแจบล็อกนะครับเพื่อง่ายต่อการทำงานนะครับ ก็จะมีบล็อกเบอร์ 14 นะครับเอาไว้ขันน็อตท้องอ่างแล้วก็ด้ามบล็อกนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวถอดไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ของผมก็จะมีอยู่2ชนิดนะครับเป็นชนิดโซ่และชนิดสายพานนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ อุปกรณ์ถอดไส้กรองน้ำมันเครื่องก็จะมีหลากหลายหน้าตาต่างกันไปนะครับ ตัวที่1ก็จะเป็น3ขาตัวที่2ก็จะเป็นบล็อกนะครับส่วนตัวที่3ก็จะเป็นระบบชุดโซ่ล็อก ใช้ล็อกกับตัวไส้กรองนะครับ เรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำงานนะครับอันดับแรกครับก็เปิดฝากระโปรงด้านหน้าขึ้นนะครับ แล้วเราก็มาที่จุด บริเวณด้าน ข้างซ้ายของตัวเครื่องนะครับ เราจะสังเกตเห็นไส้กรองนะครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ล็อกไส้กรองที่จะคลายตัวของไส้กรองน้ำมันเครื่องตัวนี้ออกมาก็เอาเข้าไปบีบรัดนะครับแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับก็ค่อยๆขันนะครับ พื้นที่อาจจะคับแคบหน่อยนะครับต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับในการขัน ระวังพวกมือของเรานะครับไปกระแทกกับตัวเครื่องอาจได้รับบาดเจ็บได้หลังจากที่ คลายตัวแล้วเราก็ใช้มือหมุนออกมานะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับพื้นที่อาจจะคับแคบหน่อยนะครับต้องใช้ความ ชำนาญนิดนึงนะครับในการขัน ระวังพวกมือของเรานะครับไปกระแทกกับตัวเครื่องอาจได้รับบาดเจ็บได้หลังจากที่ คลายตัวแล้วเราก็ใช้มือ หมุนออกมานะครับก็จะเป็นลักษณะนี้หลังจากนั้น เราก็ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดบริเวณเกลียวนะครับแล้วก็พื้นหน้าสัมผัสกับตัวซีลยางนะครับ เพื่อ ไม่ให้น้ำมันรั่วนะครับเราจะได้นำตัวใหม่ใส่เข้าไปได้นะครับ ให้หน้าสัมผัสมันแนบสนิทนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำมันเครื่องชโลมในไส้กรองตัวใหม่บริเวณ ตัวซีลยางมันนะครับตัวสีดำๆนะครับรอบวงครับ เพื่อเป็นฟิล์มไม่ให้น้ำมันเครื่อง เวลาเราเติมเข้าไปเกิด การรั่วไหลออกมาการก็จะ
วิธีการ
ทำประมาณนี้ครับเรามาดูขั้นตอนการทำครับ หลังจากที่ ทาน้ำมันเสร็จนะครับ เราก็จะประกอบเข้ากับที่เดิมครับ เราก็คว่ำลงไปแล้วก็หมุนด้วยมือนะครับ เข้าไปให้สุดเกลียวนะครับ อย่าฝืนเกลียวนะครับ ระวังปีนเกลียวแล้วจะทำให้ชำรุดเสียหายได้นะครับ อาจจะงานงอกครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการคลายน็อตครับ ด้วยบล็อกเบอร์ 14 นะครับ ใต้ท้องอ่างของน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อจะปล่อยน้ำมันเครื่องเก่าออกมานะครับ ปริมาณน้ำมันเครื่องเก่าของวีโก้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 6.5 นะครับ ลิตรนะครับ ปริมาณนะครับ พื้นที่ใต้ท้องอ่างนะครับ ก็จะแคบนะครับ แนะนำให้ใช้ประแจบล็อกนะครับ ถ้ามีด้ามต่อ ยิ่งดีนะครับ จะได้สะดวกในการไขนะครับ ขณะนี้เป็นบล็อกตัวยาวนะครับ ก็ยังมี พื้นที่ให้เราขันนิดเดียวนะครับ ถ้ามีด้ามต่อบล็อกนะครับ มันก็จะยื่นโผล่ลงมานะครับ ลักษณะการขันก็เหมือนเดิมนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ขันออก ถ้าขันเข้าก็ตามเข็มนาฬิกานะครับ สลับกันแค่นี้นะครับ ง่ายๆครับ หลังจากที่คลายน็อตออกเราต้องมีถาดรองนะครับ ใช้ถาดรอง พยายามวางให้ตรงบริเวณที่น้ำมันจะพุ่งออกมานะครับ ถ้าเรามีถาดเล็กก็ต้องใช้2ถาดนะครับ เพราะว่าน้ำมันปริมาณเยอะนะครับ แต่ถ้ามีถาดใหญ่แล้วก็ถาดเดียวเลยนะครับ ก็จะสะดวกน้ำมันก็จะไม่หกเรี่ยราดนะครับ ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งนะครับ ต้องเปลี่ยนแหวน น็อตท้องอ่างด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันซึมออกจาก ท้องอ่างนะครับ ถ้าเราเข้าศูนย์เขาจะเปลี่ยนให้เราทุกรอบนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเองนะครับ น้ำมันบางยี่ห้อเขาก็จะมีแหวนประเก็นนะครับ แถมมาให้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็มาทำการเปิดฝาช่องเติมน้ำมันนะครับ ออกเพื่อ ให้น้ำมัน ไหลออกได้สะดวกจนหมดนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เราเปลี่ยนเองเอาจนออกให้หมดเกลี้ยงครับ เพื่อความสะอาดของเครื่องยนต์ด้วยครับ หลังจากนั้นก็ทำการเช็ดน้ำมันที่ ไหลผ่านนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความสกปรก เป็นการดูแลรักษาความสะอาดไปในตัวครับ พอน้ำมันหมดเราก็นำน็อต ที่เราปล่อยน้ำมันเครื่องออก ขันกลับเข้าที่เดิมครับ ข้อแนะนำนะครับ ใช้มือขันให้สุดเกลียวก่อนครับ หลังจากนั้นก็ใช้ประแจบล็อกนะครับ ขันล็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาพอตึงๆมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เดี๋ยวเกลียวหวานมานะรูด งานเข้าเลยครับ ต่อมาเราก็จะมาทำการเติมน้ำมันเข้ากับตัวเครื่องนะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำการเติมน้ำมันเข้ากับตัวเครื่องนะครับ แนะนำให้ใช้กรวยนะครับ กรวยสวมเข้าที่ช่องเติมน้ำมันนะครับ จะสะดวกในการเติมนะครับ แต่ถ้าท่านใดมีความชำนาญครับ ไม่มีกรวยก็สามารถเทออกจากตัวถังได้เลยนะครับ แต่ต้องมือนิ่งๆหน่อยครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันเครื่องหกนะครับ ปริมาณที่เราใช้เติมนะครับ ก็จะอยู่ที่ 6.5 ลิตรนะครับ แกลลอนใหญ่นี้ครับ มันจะมาปริมาณ 6 ลิตรครับ เราก็ต้องเอากระป๋องเล็กเติมเข้าไปอีก ครึ่งลิตรนะครับ มันก็จะได้ 6.5 ลิตรพอดีนะครับ หลังจากที่เติมเสร็จครับ เราก็เช็คปริมาณน้ำมันนะครับ ใน เกจวัดน้ำมันนะครับ เกจวัดน้ำมันมันก็จะมี จุดสังเกตอยู่บริเวณที่ตัวปลายเข็มนะครับ จะมีจุด 2 จุดนะครับ จุดล่างและจุดบนนะครับ จุดล่างถ้าน้ำมันอยู่ที่บริเวณจุดล่างนะครับ แสดงว่าปริมาณน้ำมันในห้องเครื่องน้อยเกินไปนะครับ แต่ถ้าน้ำมันอยู่บริเวณจุดบนพอดีนะครับ นี่คือปริมาณน้ำมันที่พอดีนะครับ แต่ถ้าสูงขึ้นมาอีกนะครับ ปริมาณน้ำมันเยอะเกินไปครับ จะทำให้เครื่องเรา โหลดหรือว่า ฝืด ได้ครับ เนื่องจากปริมาณน้ำมันเยอะทำให้ข้อเหวี่ยงต้องต้านกับตัวปริมาณน้ำมันนะครับ ขีดบนนี้ครับน้ำมันต้องอยู่พอดีตรงขีดนี้นะครับ แต่ถ้าขีดล่าง ปริมาณน้ำมันน้อยเกินไปนะครับ ต้องทำการเติมเพิ่มให้อยู่ในระดับตามมาตรฐานของโตโยต้านะครับ ตอนนี้ปริมาณน้ำมันเราก็อยู่ใน ค่าที่ต้องการนะครับ อยู่ระดับจุดบนนะครับ
หลังจากประกอบทุกชิ้นส่วนเข้ากับที่เดิม ก็ทำการทดสอบสตาร์ทเครื่องครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งปล่อยเครื่องเดินเบาเพื่อให้ ระบบปั๊มน้ำมันดูดน้ำมันเครื่องขึ้นไปหล่อเลี้ยงส่วนอะไหล่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อเหวี่ยงเพลาลูกเบี้ยว ลูกสูบนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง MJ and Mini and Gino นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยูทูบเบอร์ใหม่นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ